ท่านเปาได้ข่าวว่าทางนั้นเนี่ยเขาไปฟ้องศาลโลกเด้ครับท่านเปาเฮาสิเฮ็ดจั่งใดดี
ฮะ ซุมปอบนี่คือมั่วหน้าด่างเด้ท่านกงสุล แม่นมันมีวัตถุประสงค์อีหยังมันคือได้ไปฟ้องศาลโลก
อาสิยามเก่าครับท่านเปาอันเก่าคือเจ้าก็ไปฟ้องศาลโลกแล้วก็ศาลตัดสินให้เขาชนะ
โอ้ยกันปราสาทอันเก่าเดี๋ยวข่อยหังสั่งท่านกงสุล บันไดกับเฮียนอยู่ฝั่งเฮาจังเดี๋ยวบอกว่าซ่านบ้านเป็นของมันวะนี่แม่นครับท่านเปาบันไดไปแล้วเจ้าของก็ขึ้นเฮียนบ่ได้เพราะบันไดมันอยู่ฝั่งเฮาเขาก็งงคือกัน รอบก่อนนี่เสียพื้นที่นั่นไปแล้วรอบนี้จะเสียอีกมันเป็นไปได้อยู่บ่ ทีมเฮาเฮ็ดจังได๋เนี่ยละตอนนี้อันนายกกับรัฐมนตรีกลาโหมเพิ่นบอกว่าอดเอาสาก่อนเพิ่นว่าครับท่านเปาสงสัยสิให้เขาเจ้ายึดมาฮอดอำเภอเมืองก่อนครับจังสิติงเคียงครับท่านเปาโอ้แล้วที่ปรึกษาเฮ็ดหยังอยู่คือบ่ให้นายกปรึกษาให้มันแล้วมันทั่ว สิได้มีวิธีป้องกันแก้ไขทั้งตัว
ท่านเปาเราบ่ฟังผู้ใดครับบ่ว่าจะเป็นผู้ใดสิมาบอกก็ช่างนอกจากพ่อเราครับท่านเปา
เราคือบ่ไปบอกพอเรามายืนโคโม่หยังอยู่บัด
ท่านเปาพ่อของเรานี่เป็นหมู่กันกับฝั่งนั้นครับท่านเปาตอนป่วยก็ยังมายามกันนั่นเด้
โอ้ยส้มขี้ส้มเหี่ยวกันบัดนี้เป็นหมู่กันดิ
ตอนนี้เขาเอาพื้นที่ที่มีความผิดพลาด4จุดครับท่านเปาเอาสิขึ้นศาลโลกเว้ย
มันมองข้ามศาลเฮาไปได้จังได๋เอาขึ้นศาลไคฟงก็ได้ตัวภาษาติดหนี้ค่าเลขกับเล่นบั้งไฟมันลดความน่าเชื่อถืออันท่านเปาแต่ตอนนี้เขาบ่มีมาตรการป้องกันหยังเด้อครับแม้แต่ปิดด่านโอ้ยจักมันห่วงหยังเนาะเศรษฐกิจนี่คือเจ้าเสียวหยังมาขายเฮาก็ดอกกระเดียนี่ อย่างไรก็เฮ็ดเผิงกับเฮ็ดละโงกก็ส่งมาขายไทยน่ะก็คือเจ้าบอกว่าให้ตุข่อยอดทนไหมครับท่านเปาคือเจ้าบ่ออกคำสั่งมาให้ลบก็ข่อยอดทนจนบ่กล้าฮอดตดครับอดคักอดเนี่ยเดี๋ยวนี้ท่านเปาโอ้ยในใจอีนี่มันสิเขาบุกฮอดอำเภอเมืองพุ่นมันจะสิตื่นตัวได้ดอกบ่เฮ็ดหยังจักอย่างอยู่ซื่อๆ เขาก็สิว่าเฮายอมรับว่าเฮาผิดส่วนตัว
ข้าน้อยคาดเดาว่าการที่เพิ่นบ่บอกปิดด่านก็คือเพิ่นย้านเศรษฐกิจเฮาบ่ดีครับท่านเปา GDP บ่โต
ก็สักก็แจ้งนายกเขาไปภาษาเฮ็ดละโงกกับเฮ็ดเพิงทุกข่อยหากินอยู่โคกอยู่บ้านเจ้าของก็ได้บ่ต้องนำเขาดอก
ประเด็นก็คือส่งออกครับท่านเปาบ่ว่าจะเป็นมาม่าปลากระป๋องผงชูรสครับท่านเปาเฮาบ่ได้ส่งออก
โอ้ยแจ้งคือเจ้าไปทุกข่อยสิอุดหนุนดอกนะภาษามาม่าปลากระป๋องเศรษฐกิจซุมื้อนี้ทุกกูก็กินได้แค่นั้นบ่ได้กินแพงเด้อเดี๋ยวนี้ท่านเปาขอเหตุผลหน่อยครับเป็นหยังคือเจ้าคือบ่สั่งให้จัดการหยังจักจังก็ได้ยินข่าวว่าแว่วว่ากลาโหมฟังเขาโทรมาบอกกลาโหมฟังเขาว่าจะปิดด่าน ก็สิย่านเขาหั่นตัวบ่กล้าปิดด่านบาดนี้ท่านเปาพ่อมีแนวสิแนะนำบ่ครับถ้าท่านเปาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมท่านเปาสิจัดการเรื่องนี้จังได๋ครับผมบ่กล้าสิขี้สิตดค่อยอดไว้จังว่าห่วยท่านเปา ถ้ายอมเทื่อหนึ่งมันก็ต้องยอมเทื่อที่สองถ้ายอมต่อไปมันก็ต้องเสียไปเรื่อยๆ ปิดชายแดนยึดพื้นที่ให้เรียบร้อย
แล้วท่านเปาสิให้พวกเฮานี่ปิดชายแดนเลยอยู่บ่ครับ
สิมาปิดแนวใดก็จังว่าอีอันนั้นมันบอกให้อดไว้ห่วย